อยู่นี่นะครับ แปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา บรรยากาศโดยรวมนะครับ เวลาตรงเขาเรียกตรงนี้ตรงเขาเรียก หน้า หอนาฬิกานะครับหอนาฬิกา ข้างแม่น้ำบางปะกง อันนี้ก็จะเป็นเรือ ของชาวบ้านที่มีที่บ้านอยู่ฝั่งนู้นนะครับ บ้านอยู่ฝั่งนู้น วันนี้น้ำก็ปกตินะครับ น้ำก็ปกติ เยอะเยอะเหมือนกันนะครับ บรรยากาศครับบรรยากาศโดยรวม เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มครับ เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม นั่นแหละครับ เป็นชาวบ้านวิถีชาวบ้านที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ต้อง เวลาจะข้ามฝั่งมาก็ต้องใช้เรือในการ สัญจรนะครับ ข้ามไปข้ามมา โอ้ถือว่าน้ำก็ไหลเร็วเหมือนกันนะครับ น้ำไหลเร็วเหมือนกัน ฝั่งนู้นวัดโสธรนะครับ วัดโสธร ศูนย์การแพทย์ศูนย์คลินิกศูนย์แพทย์พัฒนา ฉะเชิงเทรา บริเวณหน้า หอนาฬิกา หอนาฬิกานะครับ ตรงนั้นก็สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ที่กำลังก่อสร้างอยู่โรงพยาบาล ฉะเชิงเทรานะครับ ชมบรรยากาศโดยรวมนะครับ โอ้ลมมาเย็นดีเลยครับเย็นสบายเลยครับ